สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับยายแพรอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เมนูอ่อมเครื่องในไก่จ้าเพื่อนๆ เตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า มีผักกาดขาว ถั่วฝักยาวนิดหน่อย แล้วก็บักแตงลูกหนึ่งค่ะ ผักมีอิหยังในตู้เย็นใส่หมดล่ะค่ะพี่น้องจ้า ข้อยมักผักเนาะค่ะ นอกจากนี้ก็สิมีบักเขือเปราะจ้าเพื่อนๆ ล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ มีลูกโดด มีข่า ตะไคร้ ใบบักกูดเนาะค่ะ โขลกเครื่องค่ะ พริกสด หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ เครื่องในไก่เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะตั้งหม้อค่ะ
เราจะมาคั่วเครื่องก่อนจ้ะเพื่อนๆ
ไปเบิ่งกันเลยจ้า
หัวหอมแดงกระเทียม ตะไคร้ คั่วซะก่อนค่ะคั่วให้หอม อ่อมเครื่องในไก่ สูตรของยายแพรจ้า เครื่องในไก่ใส่เข้าไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ชูรส บ่มีอย่างไรค่ะออม มีปลาร้าชูรสน้ำปลาแค่นั้นโอเคแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำน้ำล้างครกพี่น้อง นี่นี่แค่น้ำประมาณนี้แหละค่ะ ปิดฝาไปก่อนเนาะ เอามะเขือลงจ้ามะเขือลงก่อนเนาะพี่น้อง อ่อมไก่อ่อมเครื่องในไก่มันมีหลายสูตรเนาะค่ะเราสิใส่ผักอิหยังก็ได้ตามใจชอบเขาแต่มื้อนี้ยายแพรใส่บักเขือกับผักกาดขาว ตามด้วยเกลือค่ะใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องเนาะ ได้เข้มข้น ข่าตะไคร้ ลูกโดด เปิดฝา อ่อมเครื่องในไก่มื้อนี้อาจสิมีผักเยอะไปหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ <coughs> แม่แพรชอบผัก เปิดฝา อ่อมเครื่องในไก่ผักเยอะๆพี่น้องจ้า โอ้ตาแซ่บ มื้อนี้บ่มีใบแมงลักจ้ะเพื่อนๆ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ตามจริงแล้วการอ่อมเนี่ยเราต้องใส่ใบแมงลักเด้อ นี่เราจะมาเพิ่มความหอม กับข้าวคั่วจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ผักบักเขือผักกาดขาวแล้วอ่อมใส่ต้นหอมก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมไก่ เดี๋ยวซิมรสก่อนจ้ะ อืม สุดยอด สุดยอด
ขอบคุณทุกการรับชมเมนูบ้านๆของยายแพรด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า